มีสวิงหน่อยเนาะ โอ้
กล้วยเป่า
กล้วยตุ้มกล้วยตุ้ม
จะพุดใจเย็น
นี่ว่าเตี่ย
ใจเย็น
ซุปข้องมัน
งาน
นั่น
ก็หน่อยเดียวอ่ะ
ลุกปุดี
เฮ้ย อุ้มมาเลี้ยงเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้มาเพื่อโทรกันคำหน่อยนะครับเด้อ นะครับเออวันนี้มาปักเบ็ดกันนะครับวันนี้
หมายไม่หมายไม่เน็ต
เออไม่ไม่เนาะ
หมายไม่เน็ตแหละเกา
อันนี้เขาส่งเขียดกันก่อนเนาะจอเนี้ยเนาะ
เดี๋ยวเอาลูกป่าไปใจก่อนรอบของเขา
ฮะอ๋อไปใจกันเนาะ
อ่าใจก่อนมันดึกละ
อ๋อโอเค ไปเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะได้หันหลอบน้ำดำ อืม
<laughs> เอาเหยื่อตีใส่คือเหยื่อเขียดนะครับ
ใส่รอบแรกไปเจ้าเขียด
หมดแล้วเนาะเออ
หมดละ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเนี้ยซองเนี้ยทำเนี้ยไปเลย
เดี๋ยวเอาลูกป่าไปใจ
เออ
เดี๋ยวขับปิกเดี๋ยวเอาส่องเขียดเอา
โอโอเค
อันนี้กบน้อย
คงน้อยมันต้องใส่นะครับเลย
อืม
จะมีประโยชน์ไป <laughs> วันขำขึ้นวันขำขึ้นหูขึ้นหู
ถ้า ถ้าอีหัวกบได้อยู่
เออเอออีหวกได้ แต่เป็นตัวนี่มันได้ไปเดี๋ยวไปพอเบ็ดกันนะครับไอเบียร์ใส่ไว้ละ
ครับผม
นี่ไอเบียร์ลูกป่าใส่
จ้ะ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 จะดิ่ง
อืม
อืมดินเข้าไป
หึไงนะ
หายใจ
ฮะ
หลังคนเอาปากก่อนบ่ ปากก่อนปากก่อน
ปากก่อน
อืม
โอ้
เย็นเย็นไอ้หนูเย็นเย็น จะเป็นเฮ็ดอยู่ตัวนี้ อะไร เหยียบ
นึกระวังนะเป็นหลุมนะ
ตะกี้ตก ตกหลุมไปอะเพียงเอวเนี่ย เฮียมัด อืม
โอ้โหตัวงามเนาะ
อืม
โอ้ไปแล้วเบ็ดมาตัวสักกำเนี่ย
โอ้ย หางปากจะพุด
ไม่ว่าเถอะ ไม่ว่าเถอะ
ใจเย็น ใจเย็น
ซุปข้องมัน
อื นาน
นั่น
ก็หน่อยเดียวอ่ะ
ลุกปุดี
เฮ้ยมันนานจ้ะ
ตึงน้ำ
โอ้โหเข้าใจ
กระเถง ทุกคน ก่อนมาก่อนมามาหวาน
เฮ้
แล้วปัญญาเราเอาเหยื่อลูกป่าติดก่อนเนาะ
อ่า
แล้วหน้ากับเปลี่ยนสลับเป็นเขียดพุ่ง
มันก็ตีลูกปลาอยู่นะ
ดียังวะ แต่ลูกป่ามันหนักไงเขียดมันขาวมัน มันเคยหัน
เกียดมันโหดเนาะ
หาบ่าอี
อืม
โอ้
ไปมาหากินดำนี่
อืมโอ้โหเมียกกป่าเบี้ยดีนะถ้ามัน ฝังน้ำเอาซาใส่ถึงเรียบร้อยแล้วเว้ย
เนี่ย
เข้าป่าก่อน
เนี่ยเสด็จจริงๆเสด็จรุ่นนี้นี่เหมาะนี่
อืม
เดี๋ยวว่างาม มันเป็นไงล่ำ
กำลังงามเลยประสเด็จนักช่วงนี้ เอาใส่ผลงานก่อนนะครับ
โอ้โหน้ำควม
ดูการเคลื่อนไหว
หิว
โอ้หลุดจู
หิว
ลื่นหนูกะ
อยู่เนี่ย
อยู่เนอะน้ำ ท่วมสวนยางเลยทีนี้ เราก็ใจไปตัวส่งเขียดไปตัวนะครับแล้วกดเตอเขียด นี่เหมือนกันเว้ย เนาะ
มันไอ้น้อยๆอ่ะมันเล็ก
เจอ เจองูดินเว้ย เขียดที่มันเข้ากันกับงูดินเด้อ
นี่กันนี่
ใจเข่งๆเลยป่ะ
ตาตี นักเลงกลม
ทำไมมันนี่ก็ปล่อยไปเถอะพี่นะ
เหรอ
น้อยน้ำ
อืม
คือปล่อยเถอะ ดีอยู่เกี่ยวหนกเบอร์สิบห้านะครับนี่นะ
อนาคตของสัตว์
เก็บไปกินเหมือน อยู่ในน้ำมันขึ้นมาสวนยางเขาต้อง
เพราะว่ายาเขาผมสิเสียง
ดักเอาน้ำตึกนะครับ ไอ้เบียร์ตึกนี่กะ หมดเนาะ ตีจัดงามจัดงามเดี๋ยวไม่วันก็มาโผล่กันนะครับ เดี๋ยวจะขอส่งเคสไปเรื่อยๆกัน โอ้ เอามาที่หลังกันนี่
ไม่
แต่ยังปามดิ้นอยู่เนี่ยกะ กล้วยไอ้
มึงกลัวน้ำปัก ไม่มาดื้อมาแข่งกินแต่ตี
เอามาเอา เกลียวมา โอ้ยังจะได้ ไม่อะ
มันไม่ ปอดโทษ
ฮะ
ดู
โอ
หัวหัวมาแล้ว
้ โอ้มันหวันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมด หมดกัน
เกลียวกับเอามาน่ะ
เนาะ
เออ
น้ำนี่ เดี๋ยว เฮ้ย
หวกเลยน้ำหางไว้ด้วย
ขาดี
อืม มีสวิงหน่อยเนาะ โอ้
เปิดเป่า
กล้วยตุ้มกล้วยตุ้ม งานแต่งเชียงรุ่งหันนี่ใครมาขนาดนี้ โอ้ไอ้ต่อยเขาไอ้เด่นเขา
อืม
ไม่มันสุกมันด้วยไก่มันด้วย คือดูไอ้
ไอ้
อีกา
ปริมบะข้าวนะปลงรัด
มันต้องเพียวเนาะ
อืม
เนี่ยกะ
มันต้องอยู่ธรรมชาติว่ะ
อืม โอ้โห ไอ้เกี้ยวอย่างไร
อันนี้แหละ เขียดนะ
เขียดกะ
เขียด
ว่าใส่ไม้มันจะกะ
ใช่ไหมเนี่ยกะ
เขียดใส่กะ
เขียดใส่
เขียดยังทำงานดีหน่อยนะ เดี๋ยวก่อนส่งเขียดไปคนเดียว จบดีเนี่ย
แนวเฮ้ย
นวลแกงจีนจีนจะได้หูแกงจะได้หูในเบีย
น่าจะแกงปลาแกงเปอะ
แกงเปอะ
แกงจะไปเลอะไปเลย
เขียดกับซองไว้ซองตุ้นด้วยก่อน กับพวกใส่ไม่วันเลยเนาะ ช่วงบ่ายป้ากันเลยนะครับ
แกงละไปเลย
อืม
บอม
ไปซ้ายพ่องขวาพ่อง สี่ทุ่มปลายละนะครับอืม <laughs> อ่ะอ่ะอยู่เนาะ
เราทำได้
อืม อืม ลูกปลา กินอยู่ อุ้มไอ้เฮ้ย น้ำหน้าต้องเปลี่ยนขอแล้วครับมันเปลี่ยนขอ
เออ ได้เปลี่ยนแต่
อืม ผมมันบอกคมละ
เอาอ่ะ แน่ตามหมาน เออ นั่นเดี๋ยวก็ขอให้ตุลุนตุลุนนะ
อย่างนั้น นั่นก็ล่มก็ล่มโอ้ นี่ดูดังดัง ดูเนเตอร์เบย
มันเหนื่อยใจจะบอก
เอาไปใส่อย่างไรพวกมันลุงหยักเนี่ย
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
น้ำลึกอะ
มันเป็นคันอยาก ก็อันนี้เป็นคันหลุม
ใส่ไว้ทะลุนทะลุน ก็ดี เบ็ดต้องมันเปลี่ยนนะครับเนี่ยสามสี่น้ำเปลี่ยน
อืม
สามสี่น้ำเปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนละ
แล้วก็เหยื่อมันจะได้คมด้วยนะครับ ตานักเลง เปิดรถเกิดถึงมาจอดตอนไหนหุ่ง
ดอกดอก very good
เอามาเอามา
อืม
โอ้ยหล่น
เนี่ย
ตำน้ำพริก
ใส่บอง
อืม
ปลาตือเอาไป ต้มใส่ ยำผัก อย่างก็ไอ้ขมๆอะไร
อืม
หืมหืมหืม ดอก เป็นเกลียวเลย
อืม
มันจะบิดเป็นได้มั้ย
เป็น ตัวเดียวอยู่กับเขา
มัน เจ็บถุงโผล่ดอกอืม
จะปิกแล้วมามาได้ไง ขยับไปตัว
น้ำแห้งตัวติ๊ก
อืมมันแห้งครับ เป็นลูกเปล่า
นี่ปลาหมอมได้มันจะปลาหมอคางดำนะ
เสด็จหน่อยมันเอา
อืม ไอ้คางดำเนี่ยหนาว
ขยับลงไปหน่อย
เออนั่น
กบ นี่สิหมดแล้วเนาะ
ไปละ
อืม เปิ่นมากรีดยางวะนี่ต้องฟ้า โปร่งใส แต่ว่าเบิดฮือเปิดใจเบ็ดไว้ฮือตัว เอามามกำผมเจ้านะครับ หมดแล้ว
ลองทางให้รู้เธอ เบ็ดหายอืม
ไม่ได้ใส่ว่ะ มันถึง
ปะ
แต่มันโอ้
เฮ้ยอ่ะนี่
อย่างนั้น
อีพอ
อีต้องเหลือง
อืม ดะไอ้ ก็เครียดอยู่หันยังกินมากินเบ็ดนี่
สายโป๊หด <laughs> ไอ้หนาว เครียดให้สักตัว ลูกป่ามดพอดี ช่องไว้สวนยางครับเขียด ตัวไม่น้อยนะครับหมกนิ้วมือนี่เนอะ นิ้วก้อยนี่สมอกินเร็ว
พอดีคำอ่ะ
อืม ปุ๊บเดี๋ยวปุ๊บเดี๋ยวนะ
เอ๊ะปลาข้าวมันกินงาเจ็บ
<laughs> มันแน่เนี่ย
อ๋อ
ในไผ่เบียร์ แขนยาวลงไปไกลวะ
เนี่ยกับ ไปกำนี่ก็ตก
<laughs> ต่างแหละ จริงมงใส่งามจังงามแล้วตรงนี้นะ โมอยู่เนอะครับหากินแถวนี้เหมือนพวกบุหลวงลาเลย <laughs> ใจเย็นเนอะว่าเขียวนะ
ไว้ให้ได้ปลูกนาก่อนเดี๋ยวไป
<laughs> พระหลวงลาจนได้ปลูกนาเถอะ นาบุญนะเก็บเบี้ย ปลูกนาตอนนั้นคือเรียบร้อยเลย น้ำท่วมไม่ทำหลอม ยุ่งแต่ เมื่อคืนนี่มหาชัดผมเจ้าวางกำ เป็นแม่น้ำ หล่นมาหมดแล้ว <laughs> ว่าถูกป่าเนาะ
อันนี้มันลูกปลาข้าว พอต้องมาเหรอ
กินปลาเสด็จตัวจัดไง
ก็ยังพอต้องมันน่ะดู ลืนพ่อมดู
เออ
ดูพอต้องเหรอ
เสด็จ
อันนี้มันจะได้เปรียบตอนขายครับอืม เขาจะได้น้ำหนักนะ อืม มันบอก
ปล่อยมันไป
มันคายออกมาปุ๊บ
เห็นไหมล่ะพอทีทีแล้วปลาเกต
ปลาแกะ
ปลาเกตหรือปลาขะแยง
เออ อ๋อปลาขะแยงอะ
อืม
แล้วผักขะแยงอ่ะ
ดูงามอ่ะต้มหมู
นี่
อืม
ดูมันเอาต้องมันแปะดินนี่นะ
อืม กดหน่อย กี่เปอร์เซ็นต์ตัวเป็นตัวเงา
ว่าเนี่ยเจ็ดวันวันนี้มันจะอิ่มนะ จะไปกินน้ำเจ๊กอย่างเดียวก็ป่าเลย
น้ำนี่ตัวเดียวกัน
ตัวเดียว
เออมันต้องแนวไม่วันเคยใส่ไม่วันที่เขาถ่า ใส่กลางวันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเขาไปพักผ่อนก่อนก่อน ผมเจ้าหวานกำ
พอส่งจำได้เป็นจำได้หนึ่งหัว
ผมมาเจ้าก็มาลุ้นกันพอนะครับเด้อนะครับช่วงนี้เขาก็ น้ำก็ยังหนักอยู่นะครับอืมเดี๋ยวอำเภอเทิงก็โดนหนักเหมือนกัน หนักแต่ๆนะครับช่วงนี้ แล้วทุกคนสู้ๆไปด้วยกันนะครับ
เข้มแข็ง
อ่า
ชุมชนเข้มแข็ง
อ่า นี่ครับ
ดัก
<laughs> กลับมาพอเขา
อืมพอนะกินเยอะเยอะครบกระสอบพร้อมฮะ แต่ป่ามันงามอ่ะมันจะเขียวอ่ะมัน
เนาะ ตัวเขียวเนาะ
น่ากินอ่ะ
อืม หนองมันจะออกดำ
กงบอกว่าน่ากินลูก
โอเคโอ้มาเจ้าปะกันครับอืม
เดี๋ยวพอพอกันครับ
เออ เออเอาของมาด้วยกะพอกันมั้งวันนี้ของกัน นักตึกกึกอยู่แล้วเนาะ โอ้เจ้าชงหัวคำไอเบียได้ไปสองตัวนะครับ พอดีมาโซ่หากันมาปะ <laughs> จากคนทางไป เนาะ
น่ะ
อื
ไอ้
มเดี๋ยวธรรมดาแล้วเนี่ย ตึงจุ่มหมเมียบ่เคย ลก งามไปงามเงา
ใส่นี่นี่เชื่อปะทุ
เนาะ โอ้จะธรรมดาเนี่ย
มันนี่ป่าไม้ป่าไม้มัน
ได้เลย อืม
กลิ่นหวาน
อืม อืม อืมโอเคโอเค
ถ้าแกงส้มก็ส้มมันอะ
<laughs> ถือว่าผ่าน อืมไม่ให้เดี๋ยว
เดี๋ยว
<laughs> วายนี่ที่สวนปาล์ม <laughs> รับมันไม่หมดหมด
โอ้สุดกลาง
เก็บเบ็ดกันนะครับ ใส่ละไว้ตัวนะครับ ที่เขามากันแต่คืนนี้ถึงสวนปาล์มสวนยาง น้ำขึ้น แต่คืนมันไข่หันทีนะ
อืมอืม
เออ อย่างน้ำดินอย่างอย่างคุณเจกา
นี่ก็
ฮะ
เนี่ย
โอ้นี่กะ เออ
อยู่
เป็นห่อเบียร์ โอ้ย
อืม เก็บ ดอก
ตัวเขียวขึ้นถึงนั้นเนาะ
ป่าไม้
ว่าตรงนี้
เนาะนี่แม่มันติดไปนี่
อืมอายุ ที่จุก้า
ติดอยู่ติดอยู่
เออ
ไอ้ไส้เนี่ยนี่
รุ่นน้อยทั้งนั้น
จิ๋วพิเศษ อ้วนดีนะ
อืม
เก็บหมดอ่ะ
อืม สุ่มไป
ขายกิโลมปอขีดก็เอาเปาะไปเหี่ย
<laughs> จับพอดีเลย
แล้วพอดีอะ
<laughs> นึกว่าป่า เล่น นึกว่าป่าติดเบ็ด ใส่ในไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อืม
โอ้โห
ใส่ อย่างงามมันละ
เหนียวให้บอก
ลากคอ <laughs> มันลากคอขึ้นฟังกับเสียวอู้ก็อุ้มได้เว้ยใจหมก
อืม
<laughs> เสียว
ต้อง กั้นหายใจเลย
<coughs> นี่ใส่ตึงๆไว้เฮ้ย โอ้โหโอ้ จีออกบุดบุด เด็กอะ เด็กอะ เออลูกปลากะ เยอะโอ้โอ้ลูกปลากันมันอ่อน ลูกเหยื่อ
ไอ้รัสเซียสีหยอกของ รัสเซีย
ต้องอีหวกเบียตรงกับน้าเขา
รัสเซียกว่ามาเลย
<laughs> โอ้ย
โอ้ย
<laughs> การเบ็ดมันน้อย
นี่ กัน กันเหยื่อ
<laughs> การการเบ็ด เบ็ดมันแอคชั่นดีล่ำไป
ดอกลื่นเหียอืม
ลื่นป้อม ใส่เบอร์สิบห้ายังลื่นอยู่ป่านนี่ อ่าเดี๋ยวเขาจะ ครับตอนแรงนะครับเขาจะย้ายหมายฟังบุญหงนะครับเอาเรือข้าม ส่วนนี้ก็หมดละ ส่วนตรงไหนยังมีอยู่นะครับเออที่ใส่ไปเลย <laughs> แห้งแต่ผมเดียว
มาอีนี่ต้องมา
แต่คืนยังมา
มาอย่างนี้
คืนยังมา
อะไรละ
ฮะ
มาก็ต้อง
มาสักกับ
เป็นอย่างมาน่ะ
กินไป
ตก
กินไปวันเนาะ
นอน นอนท่าอยู่ห้างน่ะ
อ้าวหมดแล้วครับเจ้านี่ บึด ตอนแรง รุ่นกันต่อครับเปลี่ยนใหม่ ขยับเข้าไปตรงไหนครับนะครับขยับเข้าไปหาน้ำหน่อย เจ้านี่ก็เสร็จสิ้นภารกิจ <laughs> ขวายหน่อยเถอะมันจะเจ้า รับหวนลำ ถือว่ามาหมายไม่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่าได้อยู่ป่าใกล้บ้าน ใกล้บ้าน
สี่แต้มมาแล้ว
เจ้านี่นะ
อ่า
เออ เอาละ เลียกันไป <laughs> นี่อ่างถึกอ่างถึกไปแล้ว เจ้านี่ก็ขอบคุณไอเบียร์นะครับเด้อนะครับ อ่าบึดเขาจะลากเรือมาเหมือนกันนะครับ เรือยาง ทีนี้ก็ขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับเข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ ชีวิตคนบ้านนอกกับไอเบียร์ นะครับใครชอบบรรยากาศแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับคนเข้าดูใหม่ สว่างหากินแบบบ้านๆนะครับใส่เบ็ดสปะสเปด โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราป้ากันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ